สวัสดีครับนานาวันนี้โยชิเบ็ดกระป๋องจะมาแนะนำสูตรเหยื่อ ลุงดอนตัวต่อไปนะครับผมต่อจากคลิปที่แล้ว ตัวนี้งบประหยัดครับผมสายประหยัดต้องไม่ควรพลาด4x100นะครับผม สายสปิวชิงหลิวไม่ควรพลาดแต่ผมอ่ะ เคยตกสปิวอยู่ครั้งสองครั้งแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเซียนหรือว่าเก่งครับแค่อยากลองดูถามว่าโอเคไหม ก็ได้ครับผมโอเคมีผลงานให้ชมอยู่ครับเดี๋ยวผลงานจะชมท้ายคลิปนะครับนะ แต่ผมจะไม่ได้ทำแบบ เหมือน standard 4x100นะครับผมจะมีตัว mix เพิ่มนิดหน่อย 4x100 4x100 สปิวชิงหลิวมีอะไรบ้าง <coughs> ไปชมครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมนะ นี่ผมจะใช้ตัวนี้1ถุง และนี่ครับผม2ถุงนะครับผมนะ และก็นี่ครับ1ถุง เป็น100 บาทนะครับผม ถามว่า ต้องเพิ่มอะไร แค่นี้ก็ตกได้ครับผมสปิวชิงหลิวแต่สำหรับผมว่า ไม่สุดครับมันต้องมีเช่นอันดับแรก แยมโร เพิ่มความมันของเหยื่อครับ ถามว่าทำไมต้องเพิ่มแยมโร มันเป็น ส่วนตัวผมดีกว่าใช่ไหมผมส่วนตัวผมชอบแยมโรดอนมากซึ่งมันมีความหอมความมัน และ ไม่รู้เหมือนกันครับผมดูแล้วมันมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของมันนะครับ อย่างแยมโรบางยี่ห้อมีออกเปรี้ยว ออกรสส้มรส ใบเตยชัดแต่นี่คือ มันเป็นกลิ่นหอมและหอมนวลหอมมันครับผมถ้า1ตัวนะครับผมและอีกตัวหนึ่งผมจะเพิ่ม คือไผ่เขียว เป็นที่เด็ดผมเลยเหมือนเดิมครับผสมหน้าไหมแค่นี้ แต่ผมเอาไปตกชิงหลิวอ่ะผลงานก็ได้ประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยเข้าจักเท่าไหร่ ผมแล้วก็ผมไม่ใช่สายชิงหลิวแล้วผมเป็นสปิวชิงหลิวผมตกไม่ค่อยเก่งเลยแต่ผมตกเป็นสปิวเปิร์ก็ถือว่าโอเคครับแต่ ผมว่าผมเอาไปตกหน้าดินสูตรเนี่ยเด็ดกว่าเยอะเลยครับผมยิ่งเป็นหนองปลาไหลกับดอกกายครับผม เอาไปลองมาแล้วถือว่าผ่านดอกกายผมก็ไปลองมาประมาณ 2-3 หมายได้ครับ สูบเล็กแล้วก็ ซุ้มกาปู และอีกที่หนึ่งก็บ้านฝรั่งครับผมบ้านฝรั่งก็ มีคลิปอยู่ครับเคยทำคลิปลงอยู่ แต่ก็อย่างว่าครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่สภาพอากาศ แล้วก็จังหวะน้ำขึ้นน้ำลงแล้วก็ปลาเข้าไม่เข้านะครับ ถ้าเราไปตก ที่ปลาไม่เข้าเลย หรือว่าโดนลูกเหม็นหรือว่าไม่มีคนไปตกเลย ถามว่าถ้าเป็นหนองปลาไหลโอกาสได้ตัวมีครับปลาตะเพียนแต่ปลานิลยากมาก ซึ่งคนที่เคยตกเขาจะรู้นะครับผมว่ามันเป็นเพราะอะไร ทำไมนักทำเหยื่อคนทำเหยื่อขายคนทำที่เป็นเซียนๆทั้งหลายเขาถึงใช้ไปตกกันที่หมายปลาเข้าเขาไม่ไปตกหมายล้างๆก็เพราะว่าจุดไหนมีปลา เข้าจุดนั้นก็มีอาหาร แล้วก็มีอาหารเก่ากองปลาก็จะเข้าตรงนั้นเราไปตกซ้ำแล้วเหยื่อเราดีกว่าอาหารเก่าที่กองอยู่มันก็จะได้ตัวครับนะ อันนี้เทคนิคเล็กน้อยผมไปศึกษา ครูภาครักจำมานะครับผมที่เขาเคยบอกผมก็จำไว้ ส่วนเนี่ยครับผม ปั่นรวมกันเลยนะครับผมแล้วก็ แต่งหน้าหมาก็มีแค่ตัวเดียวครับ เท่าที่ปั่นรวมกัน และ สุดท้ายเลย ลำเหลือง2เหมือนเดิมครับผมสำหรับผมนะ2หัวเนี่ยแล้วแต่เราจะเพิ่มเลยผมแต่งตรงนี้มันเข้มอยู่แล้วผมก็ใช้แค่3 กรัมนะผมหมัก5 วัน 7 วันเนี่ย3 กรัมพอไล่เพราะถามว่าทำไมถึงเนี้ย ตัวนี้ครับผมถ้าคนที่ใช้ลุงดอนเก่าๆเขาจะรู้มากนะผมดูยี่สกลุงดอนนี่อย่างนี้เลยครับ บางคนใช้แค่ยี่สกผสมกับลำตกนะครับผม อันนี้แถวต่างจังหวัดผมเห็นนะครับได้ตัว ถือว่าเหยื่อดีถือว่าใช้ได้ครับผมไม่ได้อวยลุงดอนหรือว่าอะไรครับเป็นเหยื่อเทพเหยื่ออะไรเงี้ยไม่มีครับ ถ้าเราไม่ลองกับมือลองกับตัวเองผมจะไม่กล้าพูดครับผมพอเราได้ลองแล้วเรามีผลงานแล้วเราถึงกล้าพูด ไม่มโน แล้วก็ไม่จินตนาการจนเวอร์วังเกินไปครับผม โอเคครับนะไปชมผลงานได้ครับผมนี่เลยครับ
But I don't sleep enough without you, and I can't eat enough without you. If you don't speak, does that mean we're through? Don't like sneaky shit that you do.
It clap when she walk, clap when she walk, it clap when she walk.
เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ